ผานไถ อันนี้พลิกของแท้เลยพลิกดวง เสริมดวง หนุนดวง แก้ไขชะตาร้ายให้กลายเป็นดีได้อย่างยิ่งยวด วันนี้เรา Ajarn Khaek มันตระสยามจะมาแนะนำวัตถุมงคลอีกหนึ่งชนิดที่หลายๆคนเนี่ยเจอปัญหามาว่าชีวิตทำยังไงก็ไม่ดีใช้อะไรมาสารพัดแล้วก็ไม่เห็นผลมันก็ถึงขั้นพลิกดวงชะตากันเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาแนะนำวัตถุมงคลคุณเลยผานไถอันนี้พลิกของแท้เลยวัตถุมงคลผานไถเราเนี่ยเป็นผานไถอาคมตามความเชื่อพราหมณ์รวมถึงกรรมวิธีในการสร้างเนื้อหนุนดวงแบบความเชื่อไทยสาย Wat Anong ก็คือ Mekasit เพราะฉะนั้นผานไถเนื้อ Mekasit พิเศษของเราเนี่ยดีทั้งเรื่องหนุนดวงเสริมดวงพลิกดวงชะตากลับร้ายกลายดีคนที่ดีอยู่แล้วก็คือมันจะไปพลิกเฉพาะเรื่องร้ายให้กลับมาดีขึ้นพกสูงพกต่ำได้หมดเป็นวัตถุมงคลที่เอาไว้กันคุณใส่ก็ได้นะหายากนะในวัตถุมงคล1ชิ้นที่จะได้วัตถุมงคลครบถ้วนตามนี้คุณไม่ควรพลาดวัตถุมงคลชิ้นนี้เชื่อเรา Ajarn Khaek มันตระสยามและชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในแนวทางที่ดีและถูกต้องแน่นอนสวัสดี